ค่ะวันนี้กิจกรรมดีๆของตลาดน้ำนะคะเราก็จะมอบบัตรนะคะ บัตรเข้าเข้าสวนสยามนะคะทะเลกรุงเทพนะคะ โดยบัตรนี้นะคะสามารถเล่นเครื่องเล่นได้นะคะ ตลอดวันเลยนะคะขอมอบให้ครอบครัวผู้โชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เดินไปเดินมาเจอเดอะแก๊งค่ะ แก๊งนี้นะคะมีกันอยู่หนึ่งสองสามสี่หนุ่มนะคะ เราจะชวนน้องๆนะคะ ไปเที่ยวสวนสยามนะคะ แต่ต้องแต่ต้องให้น้องๆบอกสโลแกนของสวนสยามหน่อยนะคะ ว่าสวนสยามทำไมนะ เป็นโลกแห่ง
ความสุขสนุกไม่รู้
เก่งมากนะคะมอบให้ไปเลยนะคะคนไหนจะพาน้องไปอ่าโอเคขอบคุณนะคะ น้องผู้โชคดีพอดีเลยมากันสองท่านพี่น้องกันใช่ไหมคะ แล้วก็ถามว่าเออจะไปสวนสยามไหมกำลังจะไปพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมอบความสุขให้น้องๆเลยนะคะบัตรนี้นะคะสามารถเข้า ไปภายในสวนสยามแล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้ตลอดเลยนะคะจะได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะลูกเพียงแต่ว่าต้องภายในเดือนกรกฎาคมนะคะขอบคุณค่ะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ นี่นะคะเรามาเจอผู้โชคดีแล้วนะคะสำหรับการไปเที่ยวที่สวนสยามนะคะทะเลกรุงเทพนะคะโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืมนะคะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อน้องเบนซ์นี่ชื่ออะไรครับชื่อน้องบอสเป็นพี่น้องกันแน่เลยเพราะหน้าเหมือนกันยังกะแก่เลยนะคะ ไปเที่ยวสวนสยามไปไม่เอ่ย ไปนะคะโอเคอ่ารับบัตรได้เลยนะคะบัตรนี้นะคะสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทุกชนิดเลยนะคะราคาไปจนกลับเลยนะคะแต่ต้องภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ รับเลยค่ะลูก ขอบคุณครับ คราวนี้มาเจอหนูน้อยผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับการไปเที่ยวสวนสยามในครั้งนี้
เขาถึงพระบาทจำลอง นะครับ ครับมานะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับนะครับวัดบำเพ็ญเหนือวัดับำเพ็ญใต้
ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคร บรับบัตรเลยครับสองที่นะคะให้คุณพ่อพาไปนะลูก
ถึงวันไหนตลาดน้ำขวัญเรียมไม่เปิด
เที่ยวให้สนุกครับ
ครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องก็เดินทางมาทำบุญทำกุศล ครับที่วัดบำเพ็ญเหนือวัดบำเพ็ญใต้
ขอบคุณนะคะพี่
ได้ทุกวันนะครับได้ทุกวัน นะครับ
จากตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะลืมบอก
ครับถึงตลาดน้ำขวัญเรียมจะไม่เปิด
คราวนี้เราก็เลยได้ถือโอกาสลงเรือนะคะเพื่อที่จะแจกบัตรเที่ยวสวนสยามนะคะให้กับน้องๆนะคะพอดีก็เจอน้องผู้โชคดีนะคะน้องเข้ามาจากลพบุรีนะคะแต่เขาจะอยู่ที่นี่อีกหลายวันเลยงั้นก็ ไปเที่ยวสวนสยามนะครับลูกเที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะ แล้วมาทางนี้เลยค่ะ มีอีกสองหนุ่มนะคะ รู้จักสวนสยามไหมครับ รู้จักนะครับอยากไปเที่ยวไหมครับ มีพี่มีบัตรเข้าสวนสยามฟรีพร้อมเครื่องเล่นนะคะตลอดการ เดินทางในวันนั้นเลยนะคะเล่นอันไหนก็ได้เล่นกี่รอบก็ได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตมอบนะคะโอเค
ทางนี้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 อ่า
โอเค
อันนี้อ่ะ อันนี้มองกล้องเนาะมองกล้องหนึ่งสองสามโอเค
มันจะประมาณถึงกรกฎานะคะพี่ต้องผ่านน้องไป